เช่นเคยนะคะ เสริมสวยกฤษณะช่างอรมหาสารคามไม่ใช่มีเฉพาะเมนูในการดัดผมนะคะ วันนี้ช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีคุณลูกค้านะคะ ทั้งคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องเล็บขบค่ะ เดินทางมาให้เสริมสวยกฤษณะช่างอรมหาสารคาม ตัดเล็บขบออกให้นะคะ แน่นอนค่ะ การตัดเล็บขบนะคะ ใครที่เป็นปัญหาเล็บขบ จะทำให้ใช้ชีวิตค่อนข้างยุ่งยากลำบากเลยนะคะ เพราะว่าเล็บที่จิกฝังเข้าไปในลักษณะที่เกิดผิดรูปนะคะ แล้วก็เกิดการกดทับเข้าไปแล้วบางเคสนี่เป็นหนอง เกิดการกัดหนองอักเสบเลยนะคะ แต่เคสนี้ก็จิกม้วนเข้าไปที่ข้างแก้มเล็บเท้านะคะ ก็ทำให้เดินลำบากนะคะ แล้วเล็บก็เป็นลักษณะสรีระเล็บที่แข็งช่างออนก็ได้ใช้เทคนิคนะคะ และก็อุปกรณ์ในการตัดเล็บขบโดยเฉพาะเลยนะคะ ใช้กรรไกรปากตรงก่อนในการตัดค่ะ แล้วก็ใช้มีดในการแซะเล็บขบนะคะ ค่อยๆใช้กรรไกรปากเล็กดึงออกมา ขบทั้งสองแก้มนิ้วโป้งเลยนะคะ พอตัดออกมาเห็นไหมคะ รอยที่โดนเล็บแข็งๆกดทับนี่จะเป็นสีแดงละเลื่อนะคะ เกือบจะอักเสบ คุณลูกค้าบอกว่ารู้สึกเจ็บๆคับๆ ก็เลยมาตัดออกนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ช่างออนตัดออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ช่างออนเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยกฤษณะนะคะ ก็เอาคลิปนี้มาลงให้เพื่อนๆในช่อง YouTube ได้ดูกันนะคะ แล้วก็อีกข้างแก้มหนึ่งนะคะ แก้มหนึ่งของเล็บเท้าออกไปแล้ว แก้มหนึ่งของนิ้วเท้านะคะ ก็มาอีกฝั่งข้างหนึ่งนะคะ ช่างออนจะชอบเรียกเป็นแก้มจนติดปากนะคะ นี่นะคะ ใช้กรรไกรปากตรงค่ะ ในการตัด กรรไกรปากตรงนี้จะทำให้การตัดนะคะ เข้าถึงแล้วก็เป็นแนวตรงนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆเข้าไปนะคะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ในการตัดดูทิศทาง อุปกรณ์ก็ต้องพร้อมมือเลยนะคะ ตัดให้ถูกวิธีเลย นี่นะคะเพื่อนๆ เป็นเล็บที่แข็งแล้วก็จิกเข้าไปลึกพอสมควรนะคะ ดีว่าลูกค้าไม่เอาอะไรไปแคะไปแงะให้เกิดการระบมและอักเสบก่อน นี่นะคะ หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ สองข้างแก้มเล็บเลยนะ นิ้วโป้งนิ้วเดียวขบทั้งสองข้างแก้มเล็บ นี่นะคะ ช่างออนตัดออกมาแล้วจะเอาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เป็นเล็บที่กดฝังเข้าไปข้างแก้มเล็บนะคะ ทำให้เกิดการกดทับ และเวลาที่เราก้าวเดินนะคะ ก็จะทำให้เกิดการระบมนะคะ เจ็บ กดและเจ็บมากเลย ถ้าเราใส่รองเท้า ถ้าเราใส่รองเท้าที่บีบรัดยิ่งทำให้เจ็บค่ะ เสริมสวยกฤษณะช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคามค่ะ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจและช่างออนก็ยินดีที่ช่วยตัดเล็บขบนะคะ